สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะฮะกำลังจะไปงานต่อที่กรุงเทพนะครับ ที่วัดทวีการอนันต์นะครับ เป็นพิธีทอดกฐินนะครับ ตอนนี้กำลังรอทีมงานอยู่นะครับ หมอน้อยนอนอยู่กำลังเตรียมตัวนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวค่อยไปติดตามในตอนต่อไปแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงงานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตั้งของนะครับ
จอดตรงไหนได้ครับ
อันนี้คนขับรถครับ
ใช้อยู่ทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบ
ผมวันนี้ก็ ครับตอนนี้อยู่ที่งานแล้วนะฮะ ที่งานแล้วนะฮะเซตระบบแล้วทีมงานไปกินข้าวหมดนะครับ
ไลฟ์สดไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เข้าเสียง
อันนี้ที่ทีมงานกำลังมา check sound ใช่ไหม มาเตรียมความเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวน้องดูด้วยนะว่าถ้าเสียงมันไม่ออกไปข้างนอก เราจะไม่ได้เสียงตรงนี้เนาะ
ได้มาแล้วนะฮะ อาหารงานบุญ
นะที่ไปถวายกินเองนะกินเองได้นะบุญกุศลที่เราทำเนี่ยแผ่ไปให้ท่านว่าพระอาจารย์ให้
โอ้ยกองแสนแหง อันนี้
ทำบุญวัดวีนี่ใครที่ไม่สามารถมาได้นะเขาบอกว่าทำบุญออนไลน์นะมาถึงวัดวีอาจารย์ดีผมก็มีที่เอา
ข้าวหลามบ้องข้าวหลามบ้องข้าวหลาม ไปดูไอ้ไข่นะฮะ
วันนี้พระอาจารย์แจกให้ที่เองเลยนะแล้วก็
ตรงนี้จะเป็นโซน
ดูแหวนนะอาจารย์ก็จะได้พี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องฝากบอกฝากกดแชร์ไปนะวันที่19วันลอยกระทงพี่น้องพระอาจารย์ก็เปิดสวนอยู่ร่มเย็นนั่งพักผ่อนไฟแสงสีสวยงาม
นะฝั่งนี้ก็จะเป็น
มาขอขมากรรมแม่น้ำคงคานะมาลอยกระทงเอานะวันที่ 19พี่น้องวันขึ้น15ค่ำเดือน12เอาซองกฐินที่นี่เรื่องซองกฐินกองรายการเลย
เก้าอี้ ว่าจะเดินกลับ <laughs> เดินมาแล้วเดินกลับ
เลยนะ
เดี๋ยวไปหาทีมงานก่อน
น้อยวันนี้มารับประทานขอเชิญหน่อยขอเชิญที่นี่หน่อย เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะฮะเป็น
นะฝั่งนี้โซนถ่ายรูป
ลูกศิษย์หลวงพ่อรุ่นแรกเลยนะวันนี้ท่านก็
ฝั่งนี้โซนถ่ายรูปนะครับ
ขอเชิญหน่อยฮะ ขอเชิญหน่อยวันนี้นี่ที่นี่ไม่ได้เจออาจารย์วันชัยเจนทองเลย
ภายในงานก็จะมี
นะท่านยังเป็นนะ
จอมอนิเตอร์ด้วยนะ
เป็นผู้ช่วยสสเขต2 ท่านยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของนะอบตหลวงครับลำดับต่อไปนะขอเรียนเชิญ
จากรายการ น่าจะเป็น รายการ ผมก็ไม่รู้นะ <laughs>
คุณประสงค์ วัดทวีการ
มาวัดนี้กี่รอบแล้ว
อ่า มาประมาณ รอบนี้รอบแรกครับ
เรา ไอ้คิดทำไม
ต้องคิดก่อน
เขาจะให้เลือกเพลง
ตาม
ในแต่ละรอบ แล้วเขาก็จะเอาไปเช็คลิขสิทธิ์ เขาเช็คว่าเมน เช็คดูว่าเพลงไหนผ่านบ้าง แล้วส่งไป5เพลงดีไม่ดีผ่านแค่2เพลงเนี่ย ดีไม่ดีผ่านเพลงเดียวก็มี
ต้องร้องเลย
ก็ต้องร้องเพลงนั้น
วันนี้ดารากับดารานะครับ คนนี้ก็ดารา คนนี้ก็ดารา คนนี้หมอน้อย
มางามแท้ ลา
โชว์เสียงอีกละ
ท้องฟ้ากระบอก
เพลงนี้พอเดินเลย
วันนี้ผมมาส้ม
เอ้ยส้มคือกัน
ก็ฟังคำเดียวนะ ส้มหักค่าตัวค่ะ หัวหน้าไม่ค่อยใจร้ายหรอกค่ะแต่หักค่าตัว
เพราะฉะนั้นแล้ว ส้มคือเก่า ทำบุญเยอะๆ
ทดสอบเสียงอีกสักรอบหนึ่งก่อนจะเข้าพิธีการนะครับ เขาเรียกว่าทอดผ้าป่า ซึ่งวันนี้ เป็นมหาบุญมหากุศล และปีนี้วันสุดท้ายของการทอดกฐินคือวันที่ 19 ลูกขอเชิญเทวา ทั่วทุกที ลูกน้อมเชิญเทวา ว่าทั่วทุกที ประนมหันนมัสการประสานเนื้อกล่าวไหว พระพายเจ้าเป็นมงคล
เป็นไงบ้างงานวันนี้
ส้มมากครับ
ส้มมาก คุ้นไหม
เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
ไม่ได้เล่นนาน
นั่นแหละโอ้ มือสั่นหมดเลยฮะ <laughs>
มือสั่นหมด ครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการ มางานพิธีนะครับกฐินนะครับผมที่วัดทวี การอนันต์นะครับปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้ามาใหม่นะครับหรือว่ามีงานใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมใครที่ชอบก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมบ๊ายบาย